สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้คุณครูขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้เรามาเรียนกับครูฟอนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของการลบจำนวนที่มีสองหลัก กับการลบจำนวนที่มีหนึ่งหลัก วันนี้นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
การลบจำนวนที่มีสองหลัก กับการลบจำนวนที่มีหนึ่งหลัก
มีตัวหนีบสิบตัว นำออกไปใช้หกตัว เหลือตัวหนีบกี่ตัวนะ เพื่อนๆยังจำวิธีการลบตัวเลขกันได้หรือเปล่าคะ
การบวกและการลบจำนวนนับที่มีผลลัพธ์และตัวตั้งไม่เกินยี่สิบ ตอน การลบจำนวนที่มีสองหลักด้วยจำนวนที่มีหนึ่งหลัก
ในครั้งที่แล้ว เราได้ฝึกฝนการลบเลขที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกินเก้ากันไปแล้วนะคะ เพื่อนๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะ ในวันนี้เราจะมาฝึกลบเลขกันอีกครั้งค่ะ แต่จะเพิ่มจำนวนตัวเลขมากขึ้น เป็นตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกินยี่สิบค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปสนุกกับการลบตัวเลขที่มีจำนวนมากขึ้นนั้น เพื่อนๆลองมาทบทวนการลบเลขที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกินเก้าด้วยแบบฝึกหัดคิดเลขเร็วกันก่อนดีกว่า ไปกันเลยค่ะ
ไม้หนีบสิบตัว นำออกไปหกตัว เหลือไม้หนีบกี่ตัวนะ สวัสดีครับน้องๆ พบกันอีกแล้วนะครับ กับพี่ไม้แขวนเสื้อและพี่ไม้หนีบการลบ วันนี้พวกเราจะนำน้องๆมาหาผลลบของจำนวนสองจำนวนที่มีตัวตั้งเป็นสิบครับ เริ่มกันเลยนะครับ น้องๆลองช่วยบอกพี่ไม้แขวนเสื้อหน่อยสิครับว่าในแต่ละข้อมีไม้หนีบเหลืออยู่เท่าไหร่ มีสิบ เอาออกหนึ่ง หรือสิบลบด้วยหนึ่ง มีสิบเอาออกสองหรือสิบลบด้วยสอง มีสิบเอาออกสามหรือสิบลบด้วยสาม มีสิบเอาออกสี่หรือสิบลบด้วยสี่ มีสิบเอาออกห้าหรือสิบลบด้วยห้า มีสิบเอาออกหกหรือสิบลบด้วยหก มีสิบเอาออกเจ็ดหรือสิบลบด้วยเจ็ด มีสิบเอาออกแปดหรือสิบลบด้วยแปด มีสิบเอาออกเก้าหรือสิบลบด้วยเก้า มีสิบเอาออกสิบหรือสิบลบด้วยสิบ น้องๆตอบกันถูกไหมครับมาดูเฉลยกันดีกว่าครับ เนี่ยคือคำตอบของจำนวนไม้หนีบในแต่ละข้อนะครับ เอ มีข้อไหนที่ผลลบเป็นศูนย์บ้างนะ น้องๆเห็นไหมครับว่าในจำนวนโจทย์การลบทั้งหมดมีอยู่เพียงข้อเดียวคือ สิบ ลบ สิบ ที่มีผลลบเท่ากับศูนย์ นั่นเป็นเพราะว่า จำนวนที่เท่ากันเมื่อลบกันจะได้ผลลบเท่ากับศูนย์นั่นเองครับ นอกจากนี้น้องๆสังเกตเห็นอีกไหมครับว่าผลลบในแต่ละข้อเมื่อนำมาบวกกับตัวลบจะได้จำนวนเท่ากับสิบซึ่งเป็นตัวตั้ง น้องๆลองนำผลลบเก้ามาบวกกับตัวลบหนึ่งดูสิครับ เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ ผลบวกที่ได้เท่ากับจำนวนสิบซึ่งเป็นตัวตั้งนั่นเองครับ ในที่นี้ตัวตั้งในทุกข้อคือสิบ ดังนั้นผลลบและตัวลบในทุกข้อจึงบวกกันได้สิบครับ เอ จำนวนสองจำนวนที่บวกกันได้สิบ เราเรียกว่าอะไรนะนะ น้องๆยังจำกันได้ไหมเอ่ย คำตอบคือจำนวนที่บวกครบสิบนี่เองครับ น้องๆยังจำกันได้ใช่ไหมครับ
แล้วถ้าตัวตั้งมากกว่าสิบล่ะคะ ทำยังไงให้หาผลลบได้ง่ายและรวดเร็วล่ะเนี่ย สิบแปดลบหกเท่ากับเท่าไหร่นะ หืม คิดไม่ออก คิดไม่ออก
การลบตัวเลขที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ถ้าน้องๆนำมาเขียนเป็นแผนภาพการลบ จะทำให้เราสามารถหาผลลัพธ์ได้ง่ายขึ้นนะครับ สิบสอง นั่นเองครับ น้องๆลองหาผลลบจากแผนภาพเหล่านี้ดูสิครับ สิบหก ลบด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่นะ สิบสี่ ลบด้วยแปด เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบห้า ลบด้วยเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ สิบสาม ลบด้วยหก เท่ากับเท่าไหร่ และสิบสี่ ลบด้วยสาม เท่ากับเท่าไหร่กันเอ่ย น้องๆเห็นไหมครับว่าการใช้แผนภาพแสดงการลบทำให้เราสามารถหาผลลบได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนี้การหาผลลบอย่างรวดเร็วอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีหาผลลบโดยการกระจายครับ มาดูกันนะครับว่าวิธีนี้จะทำให้เราหาผลลบได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นได้อย่างไร อย่างเช่น สิบแปด ลบด้วยหก เราสามารถนำจำนวนที่มากกว่าสิบมากระจายได้เป็น สิบแปด เท่ากับ สิบ บวก แปด จากนั้นทำการลบออกจำนวนหก น้องๆเห็นไหมครับ ว่าเราสามารถลบหกออกจากแปด ซึ่งได้มาจากการกระจาย สิบแปด เป็น สิบ บวก แปด ได้เลยครับ แปด ลบด้วยหก ผลลบที่ได้ก็คือ สอง เมื่อนำไปรวมกับ สิบ ที่เรากระจายไว้ คำตอบของโจทย์ข้อนี้คืออะไรนะ สิบสอง ครับ ลองมาหาผลลบโดยวิธีการกระจายกันอีกสักข้อนะครับ สิบสี่ ลบด้วยสอง เท่ากับเท่าไหร่ เริ่มจากกระจาย สิบสี่ กันก่อนเลยนะครับ สิบสี่ ลบด้วยสอง เท่ากับเท่าไหร่นะ สิบ บวกสี่ ลบด้วยสอง นำสองมาลบออกจากสี่ เหลือสอง จากนั้นนำผลลบที่ได้มาบวกกับสิบที่มีอยู่ ได้เป็น สิบ บวกสอง เอ เท่ากับเท่าไหร่นะ ใช่แล้วครับ สิบ บวกสอง เท่ากับ สิบสอง ครับ ดังนั้น สิบสี่ ลบด้วยสอง จึงเท่ากับ สิบสอง ครับ ในการหาผลลบนั้น น้องๆ ควรตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะครับ อย่างเช่น สิบหก ลบด้วยสาม คำตอบควรมากกว่าสิบ เพราะถ้าตัวตั้งเป็น สิบสาม จะได้ สิบสาม ลบด้วยสาม เท่ากับสิบ แต่เมื่อตัวตั้งเพิ่มขึ้นจาก สิบสาม เป็น สิบหก คำตอบจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้น สิบหก ลบด้วยสาม จึงมากกว่า สิบ ครับ หรืออย่าง สิบห้า ลบด้วยเจ็ด คำตอบก็ควรน้อยกว่า สิบ เหมือนกันครับ เพราะถ้าตัวตั้งเป็น สิบเจ็ด จะได้ สิบเจ็ด ลบด้วยเจ็ด เท่ากับ สิบ แต่เมื่อตัวตั้งลดลงจาก สิบเจ็ด เป็น สิบห้า คำตอบจึงลดลงด้วย ดังนั้น สิบห้า ลบด้วยเจ็ด จึงน้อยกว่า สิบ ครับ น้องๆลองหาคำตอบโดยวิธีการกระจายกันดูนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนแล้วเข้าใจกันไหมเอ่ย ให้นักเรียนนะคะ เรียนเสร็จแล้ว อย่าลืมกลับไปทำแบบทดสอบด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจ ให้ถามครูฟอสทางไลน์ได้นะคะ วันนี้ครูฟอสไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ